สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่นพลังงาน Pick a card กันเหมือนเดิมนะคะ มี Energy อยู่ สาม Energy นะคะ เลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือกจากพลังงานที่ชอบพลังงานที่ใช่นะคะ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะคอนเทนต์เรานะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะคะ คุณที่คุณนึกถึงนะคะ เอาละค่ะเมื่อเราเลือกพลังงานได้แล้วนะคะ ก็คือไปกดเวลา time stamp นะคะที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ หรือใต้ description ได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ เลขมงคลจะเสริมดวงการงานการเงิน บางคนมีเงินสามารถมีเงินหนึ่งล้านสิบล้านนะคะ รวยสวนกระแสโควิดนะคะ ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจน โอนยอดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาทีสามารถนะคะ ดูดวงพูดคุยได้เลย รอไม่นานนะคะ การพูดคุยนะคะ สามสิบ นาทีก็ไม่เปิดกล้องนะคะ โทรผ่านไลน์นะ สามารถนัดเวลาได้นะคะ แต่ต้องโอนเงินเข้ามาก่อนนะคะ การเป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ ห้าคำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจองคิวนะคะ เป็นแบบนั้นนะ การจัดเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่เบอร์โทรมือถือ หรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ รายละเอียดรีวิวไปดูได้ในช่องชุมชนนะคะ เวลาที่เราเข้าที่หน้าคลิปวิดีโอปุ๊บ เลื่อนนะคะ เลื่อนจอโทรศัพท์ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ปัดเลื่อนไปทางซ้ายมือ จะมีคำว่า playlist ชุมชนนะ พอถึงชุมชนเราก็กดตรงนั้น แล้วเราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่าง มีรายละเอียดนะคะ ที่เป็น เขาเรียกว่ารีวิวนะคะ ไปชมกันได้นะคะ เอาราคาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มดีที่หนึ่งกันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกนะคะ ดีที่หนึ่งนะ พลังงานนี้คือดีที่หนึ่งนะคะ ดูไว้นะ อืม นะคะ ดู energy ตรงนี้นะคะ ดีที่หนึ่งนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะ เอาละค่ะ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คิดอย่างไรกับคุณนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไป ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะ ดีที่หนึ่ง มีไพ่หล่นออกมาแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Ace of Cup นะคะ ความรัก อ่า ความรัก ความรู้สึกดี ความปรารถนาดีนะคะ อ่ะ มันเหมือนเป็นความรักที่ยังมีอยู่ เขายังรู้สึกรักคุณอยู่นะ เขามีความรักให้คุณ อืม นะคะ เหมือนความรักที่เขามีต่อคุณนั่นเอง มันมากมายนะคะ เอาละ เขาคิดอย่างไรกับคุณ ขอพลังงานต่อนะคะ อืม เขาบอกว่านะคะ คุณนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไพ่ The Star นะคะ อืม ความรัก ความหวังนะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี อ่า เป็นคนที่ เป็นคนที่จิตใจดีก็ได้นะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน เป็นความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีพลังงานดีๆ ที่เขารู้สึกส่งถึงคุณนะคะ เป็นความรู้สึกนะคะ ไพ่ อ่า เจ็ดดาบ ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ อาจจะได้เจอกันหรือไม่ได้เจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นความรู้สึกของความรักที่ยังมีต่อกัน มีความหวังดีปรารถนาดีนะคะ The High Priestess นะคะ คุณอยู่ในใจเขาเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ตัวเขาจะอยู่ใกล้กับคุณหรือไม่อยู่ใกล้ก็แล้วแต่นะคะ ความรู้สึกลึกๆในจิตใจนะคะ ยังคงคิดถึงคุณนะคะ เป็นความรักความรู้สึกนะคะ อารมณ์ความโหยหา อารมณ์เสน่หา ความรู้สึกที่บางครั้งตอนนี้เขาอาจจะแอบสืบ แอบส่องเรื่องของคุณ แอบดูโซเชียลออนไลน์นะคะ แอบดูก็ได้นะคะ แอบคิดถึงหรือมีพลังงานที่ดีๆส่งหาคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ของแปด เอ่อ แปดถ้วยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณ มีพลังงานของคนที่ห่างไป คนที่จากไปก็ได้นะคะ หรือคนที่ เอ่อ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ มีความคิดถึง อืม นะคะ มันเหมือนว่าเขาเรียกว่า มันมีพลังงาน energy อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เขานะคะ อาจจะเดินออกจากคุณไป ห่างหายไปตามกาลเวลาก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเดินออกจากเขาไปแล้วก็ได้นะคะ แต่เขายังมีความรักต่อคุณนั่นเองนะ ขอดูห้าใบต่อไปนะคะ ขอดูพลังงานต่อนะ ตีที่หนึ่งนะ เขา นะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณอะ มีพลังงานไพ่ The Fool หล่นลงมานะคะ The Fool นะคะ The Chariot ในความรักในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เขารู้สึกเหมือนว่าเขาพยายามจะ move on หรือเขาพยายามจะเดินไปข้างหน้า ปล่อยชีวิตความรู้สึกให้เป็นอิสระนะคะ อาจจะมีภารกิจหน้าที่การงานของเขาที่เขาต้องทำหรือเขาต้องรับผิดชอบ เขาต้องรู้สึกอดทนเข้มแข็งเหมือนเขาต้องเดินไปข้างหน้า หรือเขาพยายามจะต้องเดินห่างออกจากคุณไป เพราะเขามีภารกิจหน้าที่นะคะ อืม ภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำเขาต้องอดทน เหมือนเขาเดินจากคุณไปหรือห่างออกจากบ้านไปห่างออกจากครอบครัวไปห่างจากตัวคุณไปนะคะ เพราะภารกิจหน้าที่นะคะ อืม ภารกิจหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำ เหมือนเป็นการจำใจห่างไปจากไปนะ ในความรู้สึกที่เขานึกถึงคุณ ที่คิดถึงคุณ ระลึกถึงคุณนะคะ มันมีความเศร้าเสียใจ นะมันมีความเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในความรู้สึกของเขาด้วยนะคะอาจจะเป็นทำให้คุณไม่ได้รับความรักความรู้สึกที่ดีๆอาจจะไม่สามารถ ให้ความสุขนะคะทางกายทางใจอะไรได้ก็แล้วแต่ไม่สามารถอยู่ใกล้ได้ไม่สามารถดูแลได้นะคะอาจจะอยู่แค่ในความคิดในความรู้สึกมันมีความเศร้าเสียใจมันมีความเสียใจในการห่างไปในการจากไปมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างบางครั้ง ตอนนี้เขาคิดว่าบางทีเขาอยากจะโทรหาคุณคนที่ห่างไกลไปแล้วคนที่จากไปแล้วคนที่อยู่ด้วยภารกิจหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ของเขาที่ต้องรับผิดชอบนะคะบางทีเขาก็ตัดสินใจอยากจะโทรหาคุณเหมือนกันบางทีเขาก็ตัดสินใจว่าควรจะอยู่เฉยๆหรือควรจะอยู่แบบนี้มันมีการลังเลใจสับสนวุ่นวายใจ ในความรู้สึกของตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ พลังงาน energy ของดีที่หนึ่งนะคะมันเหมือนว่า บางทีเขาก็อยากจะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่อยากคิดถึงเรื่องความรักเพราะมันมีภารกิจหน้าที่อะไรที่เขาต้องรับผิดชอบห่างไกลจากคนรักหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ต้องการตรงนั้นหรอกนะคะมันมีความเสียใจของเขาอยู่เหมือนกันที่คิดถึงคุณนึกถึงคุณบางทีก็ บางคนที่เลือกดีที่หนึ่งก็อาจจะได้รับข้อมูลอ่าได้รับข้อความข่าวสารจากเขาคนนั้นเขาอาจจะโทรหาคุณแล้วหรืออะไรแล้วก็ได้นะคะบางคน อาจจะยังไม่ได้โทรก็ได้นะคะอาจจะยังไม่ได้โทรติดต่อมามีภารกิจหน้าที่ของเขาอยู่ตอนนี้เขาคิดอย่างไรคือคิดถึงคุณยังรักคุณยังมีความรู้สึกดีคุณก็ยังอยู่ในใจเขานั่นเองนะคะแต่เขามีภารกิจหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาก็เสียใจเหมือนกันแหละไม่อยากให้สถานการณ์ความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบนี้นะคะมันเหมือนว่ามีความรักอยู่แต่ในนั้นมันมีความเสียใจอยู่ด้วยนะคะ เอาละค่ะอันนี้จะเป็นพลังงาน energy ของดีที่หนึ่งมีชาวราศีกรกฎกับชาวราศีกุมที่ขึ้นมาโดดเด่นนะคะอาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นตัวเขาก็ได้มีพลังงานดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจจะอยู่ราศีกุมหรือราศีกรกฎหรือเป็นชาวราศีกรกฎหรือเป็นคนในเครื่องแบบนะคะคนในเครื่องแบบทหารตำรวจวิศวกรหรือคนที่เดินทางบ่อยๆใช้ยวดยานพาหนะหรือว่าคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลอ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วนก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆที่รักของหมอแจนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกดีที่สองนะเป็นสัญลักษณ์รูปนี้นะคะเอาละค่ะ ดีสองวันนี้เรามาดูกันนะเขาหรือเธอคนนั้นนะคะตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะทั่วๆไปเอาละเรามาเช็คดูตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ ไพ่ใบแรกที่ตกออกมานะว้าว The Sun นะ The Sun คือเขาบอกว่าคิดถึงคุณนะคะจะมีรอยยิ้มที่สดใสนะคะคิดถึงรอยยิ้มของคุณคิดถึงรูปร่างหน้าตาคิดถึงความสดใสความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะที่คุณเคยมีให้นะ อาจจะเป็นคนที่ถูกใจ เขารู้สึกถูกใจคุณมาก คุณอาจจะรูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดี อยู่ด้วยแล้วมีความสุขรู้สึกสดชื่นสดใสนะคะ อยากเจออยากพูดอยากคุยอยากทักทายนะคะ เขาเหมือนว่านะคะ เป็นอะไรที่ดีอ่ะ มีความรู้สึกมีความสุข อืม เป็น The Sun คุณเป็น The Sun ให้เขาเลย ไพ่สามเหรียญนะ เขาอยาก เขาบอกว่าเขาคิดถึง เขาพยายามจะทำตัวหรือทำงานสร้างธุรกิจสร้างฐานะให้ดี ให้มันเป็นปึกแผ่น มีความรักอะไรที่ดีๆนะคะ เขาบอกว่าเขาอยาก เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาอยากสร้างฐานะ เขาอยากสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มั่นคงนะคะ อืม นะคะ เขามีความรักมาให้คุณ Knight of Cup นะคะ ว้าว อ่า เขาบอกว่าอยากให้ความสัมพันธ์ของเราพัฒ- พัฒนาไปได้ด้วยดี แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานหรือเงินทองอะไรก็แล้วแต่ เขาพยายามอยากจะสรรสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้กับคุณนะ มีพลังงานต่อมานะ เป็นไพ่สี่ดาบ อ่ะ สี่ดาบบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นห่วงคุณนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรสบายดีไหมนะคะ หรือบางครั้งเป็นสถานการณ์ที่อาจจะนิ่งเงียบไปไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างนะ เขาอยากมันเหมือนว่าเขาอาจจะอยู่ห่างกับคุณก็ได้ เขาอยากจะติดต่อสื่อสาร เขาอยากจะกลับไปหาคุณ อยากเห็นหน้า เขาอยากจะกลับไปมอบความรักให้ อยากกลับไปเจอหน้าอะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ห่างกันหรือคนที่เงียบกันไป หรือคนที่หายไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีความรู้สึกว่านะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถ เขาเรียกว่าไงอะ ถ้าเกิดว่ามีพลังงาน energy ของเขารู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้คุยกับคุณ เขาก็ไม่สามารถเปิดใจที่จะรับคนใหม่หรือคนไหนเข้ามาในความรู้สึกของเขาได้ มันเหมือนเขามีกำแพงหรือมีอีโก้นะคะ อ่า มี มีกำแพง ไม่เปิด ไม่เปิดรับใครเข้ามาในใจเขาหรอกนะ เพราะคุณเป็น The Sun ของเขาแล้ว ไม่มีใครถูกใจคุณเท่าเขานะ เอาล่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังมุ่งมั่นสร้าง เหมือนเขา จะทำธุรกิจหรือทำหรือมีธุรกิจหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วแหละ เขาอยากเขาต้องการรวยขึ้น อ่า เอาง่ายๆ เขาอยากสร้างฐานะให้มั่นคงขึ้นนะคะ เพื่อได้ได้อยู่กับคุณได้แต่งงาน อ่า มีความรักมีความคิดถึง อืม สิบเหรียญเป็นไพ่ของครอบครัวมีความสุขมีเงิน มีเงินทอง อ่ะ อืม อยากจะดูแลคุณอะไรแบบนี้นะ เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับ มันเหมือนว่าเวลาที่เราห่างไกลกันแล้ว เขารู้สึกไม่มีความสุข เขาอยากจะทำงานให้เสร็จภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาให้เสร็จ เขาอยากจะกลับไปหาคุณ เพราะมันยังมีความรักอยู่นะคะ King of Cup ความรักที่เขามีอยู่ท่วมท้นหัวใจ Knight of Cup นะ ความรักความรู้สึกหรืออะไรพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน บางใครบางคนอาจจะคบกับคนต่างชาติออนไลน์ แสดงว่าคนคนนี้ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้ อืม มีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ หน้าที่การงานอะไรดี อาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไร มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรก็แล้วแต่โชคอยู่ข้างเขานะคะ เขาอาจจะต้องทำงานเยอะนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณมากก็ได้ สร้างความร่ำรวยความมั่นคงให้คุณนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาเงียบไปหรืออะไรนะคะ หมายถึงว่าตัวเขานะ อาจจะต้องทำอย่างอื่นก่อนนะคะ เพื่อจะได้รีบกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ ได้รีบกลับมาอยู่เป็นครอบครัว ได้รีบกลับมาเอ่อใช้ชีวิตที่มีความสุข ไม่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ในความมั่นคงในอนาคตที่เขาอ่ะจะสามารถหาหรือสร้างให้คุณได้ความสุขสบายนั่นเองนะคะ คือความสุขสบาย ความรักที่ไม่ต้องอยู่ห่างไกลกันแล้วนะคะ เอ่อมีไพ่ออกอีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่สเต็งคือหมายถึงว่าเขาบอกว่า เอ่อตอนนี้เขาคิดอย่างไร เขาบอกว่าให้คุณนะคะ เข้มแข็งเนาะอืมต่อสู้กับชีวิตไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับเขาให้คุณเข้มแข็งนะ ให้คุณอย่าคิดมาก มันเหมือนมันมีพลังงานของชาวธาตุไฟนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้หรือเป็นตัวคุณก็ได้ ธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูนะ อืมนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู แล้วก็มีชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ แบบนี้นะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีโดดเด่น อาจจะเป็นพลังงาน energy ของชาว ดี สอง ก็ได้ มันเหมือนว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่กับที่เขาต้องติดต่อเดินทางธุรกิจไปเรื่อยๆ หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดังหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ เขาบอกว่าเขาอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เขาอยากร่ำรวยสร้างความมั่นคงให้คุณ แล้วก็ได้กลับมาเจอคุณ ได้มันมีความรักได้อยู่กันแบบตอนแก่เฒ่าอะไรแบบนี้ มันมีความรักความคิดถึง เขาจะไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะ ไม่ต้องกลัวตรงนี้นะคะ อืม อยากสร้าง อยากสร้างความมั่นคง ยังมีความรักให้คุณอยู่นะคะ รอคอยอีกนิดหนึ่งนะคะ อืม การงานอาจจะจบสิ้น อาจจะได้มาพบเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมอแจน อย่าลืมกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์ ไอ ดี มาหาหมอแจนนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้น ดูราคาแล้วก็รายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะ รีวิวในช่องชุมชนนะคะ ไปดูได้นะสำหรับการจัดเลขมงคล ไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ รายละเอียดการจัดเลขมงคลก็คือให้คนรักเก่าติดต่อกลับมา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือนะคะ เสริมดวงทำงานทำงานการติดต่อสื่อสารแบบออนไลน์โซเชียลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เสริมการงานการเงินโชคลาภนะคะ อืม รวยสวนกระแสโควิดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้เป็นเลขมงคล หมอบอกเลยนะ ใครได้เลขมงคลไปเนี่ย โอ้โคตรดีมาก ดีเวอร์นะ เขาเรียกว่าบางคนไม่เคยมีเงินล้านก็มีเงินล้านได้ บางคนเคยมีเงินล้านแล้วก็ได้ปีเดียวถึงสิบล้านนะคะ อันนี้หมอบอกไว้นะ คือไม่ได้โม้นะ อันนี้คือความจริงนะคะ ที่พูดมาที่บอกมา เพราะว่าลูกดวงที่เคยดูดวงที่เคยจัดเลขมงคลไปนะคะ รีวิวมาบอกหรือโทรมาดูดวงแล้วมาบอกเป็นคำพูดนะคะ ไม่ได้เขียนเป็นรายละเอียดมา ก็เลยไม่ได้เอารีวิวตรงนี้ไปให้เห็นนะคะ ก็เลยมาพูดให้ฟังนะคะ เอาละค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ดีที่สอง คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ เป็นใบนี้นะคะ เอาล่ะ เราดูตรงนี้นะ เป็นสัญลักษณ์นะ ดีที่สามนะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเราจะอ่านพลังงานแปลตามหน้าไพ่นะคะ เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไป ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตอนนี้เขาหรือเธอคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เอาละเก้าเหรียญ เขาบอกว่าเอ่อมีความสุขสบายดีหรือเปล่า มีความสุขไหม ยังเหงาไหมนะคะ มันเหมือนว่าเขามองคุณแบบว่าคล้ายๆเหมือนว่า เหงาหรือเปล่า บางทีคุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน อ่ะ มีการเดินทาง เขาบอกว่านะคะ เขา เอ่อ ตอนนี้คุณคงจะเหงาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมนะคะ หรือฉันไม่ได้อยู่กับคุณนะคะ มีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล อ่ะ ประเทศไหม หรือจังหวัดอะไรก็ได้ที่ติดทะเลนะคะ ชลบุรีหรืออะไรแบบนี้นะ อ่ะ เขาบอกว่าเหงาไหม อยากจะชวนคุณไปเที่ยวหรือไปฮันนีมูนหรือไปอะไรก็ได้ อ่ะ บางสิ่งบางอย่าง ไปเดท ใช่ไหม ไปเดท มีการติดต่อสื่อสารมาหรือยัง เขาบอกเขาอยากส่งข้อความมา ถ้าเราตี ถ้าเกิดเราแปลความหมายคือเขาบอกว่าคุณเหงาไหม อยู่คนเดียว เขาอยากจะเดินทางไปหา หรือเขาอาจจะชวนคุณไปเที่ยวทะเล หรือเขาอาจจะส่งข้อความข่าวสารมาหาทางโซเชียล ทางออนไลน์ ทางอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม มันเหมือนเขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ อยากส่งข้อความหา Energy พลังงานอันนี้นะคะ มันเหมือนว่าคนที่เคยหายไปเงียบไป คุณอยู่คนเดียว ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร เพราะไพ่เก้าเหรียญมันเป็นไพ่ของ เอ่อ ความเป็นโสด ความเป็นม่าย มีเงินเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ รวยโสดสวยและรวยมาก อยู่คนเดียวเงาเงา อ่า นะคะ อยู่คนเดียวเงาเงา แต่มีความสุขสมบูรณ์อะไรดี อาจจะไม่ได้มีความรักหรือเขาอาจจะหายไป เขาอาจจะอยากจะติดต่อสื่อสารคุณ อยากจะส่งข้อความหาคุณนะคะ อยากจะชวนคุณไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะ หรือคนที่หายไปเขาอาจจะอยากกลับมา อืม นะคะ อยากจะเดินทางกลับมา แล้วก็ส่งข้อความมาหาคุณก่อน เขาอยากส่งข้อความมาติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ เขามี passion มี connection จากที่คนหายไปหรือเงียบไป หรือบางคนเขาอาจจะมองเห็นคุณหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาอยากจะ ขอโอกาสขอความรักนะคะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่หรืออะไรแบบนี้ อ่ะ นะคะ Page of Wands นะ อืม นะ บางทีมันเหมือนเขาอยากจะส่งข้อความข่าวสารชวนคุณไปเที่ยวก็ได้นะคะ อืม ชวนไปเที่ยว บางคนบริษัทกำลังจะจัดอะไรสักสิ่งสักอย่างที่มีการเดินทางไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เอาล่ะ ไพ่ใบต่อไปที่ตกออกมานะ อืม ในความห่างไกล ในความห่างไกล ถ้าเกิดว่ามันมีความเครียดนะคะ แปดไม้เท้า อ่า แปดดาบ คือเขาหมายถึงว่าบางทีเขาอาจจะอยากจะรวบรวมความกล้าที่ทักหาคุณ ติดต่อหาคุณ เขาคิดวนเวียนถึงจะเรื่องคุณนะคะ หา หาทางออกไม่เจอ อ่ะ หาทางออกไม่เจอในความรู้สึกของเขา เขาคิดวนเวียน เขาคิดถึงแต่คุณอะไรประมาณนี้นะ บางสิ่งบางอย่าง ดีที่สามอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเกี่ยวกับงาน อาจจะเกี่ยวกับความห่างไกล หรือความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้เราจะคิดว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณแค่นั้นนะ เอาล่ะ การติดต่อสื่อสาร บางครั้งเขาไม่ได้ทักทายคุณมาไหม ตอนนั้นอาจจะไม่ได้มีการคุยกันหรือห่างกันอะไรก็ได้นะคะ เขากำลังคิดวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นคนในหน่วยงานเดียวกัน หรือห่างกันไปไม่ได้ติดต่อสื่อสาร หรือ work from home อาจเขาอาจจะอยากทักทายคุย หรือหาเรื่องคุยเกี่ยวกับเรื่องงาน เอางานมาบังหน้า หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือมีการอยากชวนอยากคุยเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อ่า ในการทักทายไปมันเหมือนเขาอยากจะทักทาย แต่เขาก็คิดว่าทักหรือไม่ทักดี หรือจะชวนคุยหรือไม่คุยดีอะไรแบบนี้ คือเหมือนว่า คิดวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่าง อะ The World มันมีความรู้สึกคิดถึงหวงแหนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเขากับของคุณนะ แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันต้องเป็นเหมือน เอ่อ มีความระลึกนึกถึงย้อนไปในอดีต แล้วก็ย้อนปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันแสดงว่าคุณกับเขาอาจจะเงียบกันไป จบกันไปแล้ว นิ่งเงียบ อยู่ห่างอะไรกันนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ The Death นะ ความคิดถึง ความหึงหวงนะคะ ความต้องการ ไม่อยากให้มันจบสิ้น ไม่อยาก อยากเริ่มใหม่ อยากขอโอกาสอะไรแบบนี้ได้ด้วย แต่เขา มันเหมือนว่ากำลังรวบรวมความกล้าที่เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น โทรหาคุณ ทักหาคุณบางสิ่งบางอย่างนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขาอาจบางที อาจจะเป็นคนที่บ้างาน ช่วงนี้ก็คืออยากทำงานให้ประสบความสำเร็จก่อน งานหนัก อืม บ้างาน คือเหมือนว่าบางที อาจจะ ไม่ได้มีปัญหาก็ได้ อาจจะแบบว่าให้ เออ เขาเรียกว่าไง ให้ เอาความใจใส่ทั้งหมดที่เขาจะให้คุณนะไปทำงานเยอะกว่า เออ แบบนี้ก็ได้นะ บ้างานอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจ เอาความร่ำรวย เอาความสำเร็จ บ้างาน แล้วก็ให้คุณเหงาๆ อยู่คนเดียว ไม่ค่อยส่งข้อความหา ไม่ได้โทรหา บางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณคงเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำทุกอย่างก็เพื่อคุณ อยากสร้างความร่ำรวยความมั่นคง เอ่อ เพื่อ เพื่อจะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณ เช่น เงินบ้านนู่นนี่นี่อะไรเงี้ย ที่มันเป็นปัจจัยภายนอก ที่มันไม่จะเป็นความรู้สึกที่โรแมนติกอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบนั้น อืม บ้างานเกินไปนะ อืม แต่ในบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ มันเหมือนเขาอาจจะว่ากำลังอยากจะคิด อยากจะชวนคุณไปเที่ยวหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม มันเป็นพลังงานแบบนี้ คือรอก่อนอะไรประมาณนี้ อ่ะ รอก่อนทัก รอการทักทายกลับมา ให้เขาทำงานเสร็จเรียบร้อย มีความคิดถึง มีความห่วงใยนะคะ สับสนวุ่นวายอะไรใจบางสิ่งบางอย่าง อาจจะอยากกลับมาหา อาจจะอยากพาไปไหนอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรกับที่เขาคิดที่เขาแพลนไว้อะไรแบบนี้นะคะ อืม นะคะ ตอนนี้ก็บอกว่าทำงานหนักเยอะนะ อะไรอย่างนี้ ตัวเขานะคะ เอาละค่ะ อันนี้เป็น energy พลังงานดีที่สามมีพลังงานชาวราศีพิจิกนะคะ ที่โดดเด่นนะ ราศีพิจิกเนาะ ก็ เป็นพลังงาน energy ของ เอ่อ คนที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะบางทีเขาหรือคุณอาจจะเป็นพิจิกก็ได้นะคะอืมนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็รักแรงหึงหวงรุนแรงโกรธเกลียดแรงก็ได้หรือบางทีดีที่สามกำลังเจอสถานการณ์คือบางทีเขาอาจจะเป็นม่ายก็ได้เออหรือตัวคุณก็ได้นะคะโสดหรือไม่อะไรแบบนี้หรืออยู่ตัวคนเดียวไม่ได้มีความรักมานานแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะดีที่สามนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณดีที่สามสรุปเลยง่ายๆนะคือเหมือนว่าเขาอยากทักทายคุณมาอยากทำงานให้สำเร็จก่อนบ้าหางานทำงานบ้าทำงานหาเงินเพื่อสร้างความร่ำรวยเพื่อสร้างความมั่นคงอะไรแบบนี้นะให้ตัวเองนะอยากจะทักทายมาอยากจะชวนไปเที่ยวอะไรประมาณนี้อืมนะคะอาจจะเกี่ยวกับงานก็ได้นะคะโอเคสรุปรวมประมาณนี้ดีที่สามถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปการอ่านพลังงานครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้อยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะจัดเลขมงคลหรือดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นคลิปนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ